ชีวิตที่เร่งรีบของผู้คนนะครับตามเมืองใหญ่ทำให้เกิดความกังวลกันว่าอาจจะทำให้ห่างไกลจากศาสนาคริสตจักรในเม็กซิโกครับจึงคิดตั้งโบสถ์ขนาดย่อมๆนะครับขึ้นตามสถานีรถไฟใต้ดิน ติดตามในสารคดีโลกวันนี้ครับ ทุกๆวันประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชานกรุงเม็กซิโกซิตี้ต้องรีบขึ้นรถไฟใต้ดินเข้ามาทำงานในเมืองหลวง เวลาส่วนใหญ่จึงหมดไปกับการเดินทาง ซึ่งโดยเฉลี่ยแต่ละคนนั่งรถไฟระยะทางถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ชาวเม็กซิกันส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบห้านับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เมื่อวิถีชีวิตที่วุ่นวายและเร่งรีบแบบนี้ทำให้ไม่มีเวลาไปโบสถ์ที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อสวดมนต์หรือสารภาพบาป ทางคริสตจักรจึงเกิดความคิดตั้งโบสถ์ขนาดเล็กๆเอาไว้ตามสถานีรถไฟใต้ดิน ขณะนี้มีอยู่สามสถานีกระจายอยู่ตามชานเมือง เป็นเส้นทางเชื่อมเข้าสู่กรุงเม็กซิโกซิตี้ โบสถ์ขนาดเล็กในสถานีรถไฟใต้ดินได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวคาทอลิก เพราะผู้คนสามารถแวะปฏิบัติศาสนกิจได้ทั้งระหว่างเดินทางไปทำงาน หรือขากลับจากทำงาน นอกจากมีห้องปฏิบัติศาสนกิจแล้วภายในโบสถ์ยังมีห้องอาหารและร้าน
Señor Obispo don Guillermo Ortiz nos han pedido salir,
หนังสือ จำหน่ายหนังสือเกี่ยวกับศาสนาด้วย
que salgamos, que ya no nos quedemos en los templos de una manera
บาทหลวงมา ร์ตินกอนซาเลสซึ่งดูแลโบสถ์แห่งนี้บอกว่าวิธี การนี้ช่วยผู้คนได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น
tradicional o como
จากที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงร้องขอให้บาทหลวงออกไปสั่งสอนผู้คนไม่ใช่อยู่แต่ภายในโบสถ์ แต่ด้วยวิถีชีวิตผู้คนที่เร่งรีบแบบนี้ การนำศาสนาให้ไปใกล้ชิดกับผู้คน จึงน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่า